สวัสดีค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแพรวกลางข้อคลับนั่นเอง มาวันนี้นะคะแพรวก็มีสี่คู่มวยชอบนะคะสี่คู่ที่เด็ดของศึกมวยเพชรยินดีนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ เจ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เข้าไปเบิ่งกันเลยว่ามีคู่ชกคู่ใดขึ้นชกกันบ้างนั่นเอง และไปที่คู่ที่สองนะคะคู่เอกช่วงแรกชกกันพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะคะ แค้นชัยพันรักรัตนบุรีพบทัศน์ววัฒนสุพงศ์เจ้าแค้นชัยไฟแดงนะคะ อายุ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะคะ เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษชกแล้วนะคะ เจ็ดสิบไฟต์เป็นมวยถนัดมวยสายมวยฝีมือครบเครื่อง มวยเข่าไหล่แขนปล้ำตีดีบูดุดันนะคะ และฟอร์มล่าสุดนะคะกับพึ่งสิไปแพ้คะแนนทัชววัฒนสุพงศ์ในศึกเพชรยินดีช่วงที่สองวันที่สามกรกฎาคมปีหกแปดนั่นเอง และเจ้าทัดนะคะ ฝ่ายน้ำเงินอายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นคนบุรีรัมย์นะคะชกเราของสีไฟเป็นมวยถนัดมวยฝีมือนะคะ มวยบูดุดัน และฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดชนะไปสองไฟนะคะ แล้วก็บ่มีการตัดสินอีกหนึ่งไฟ ไฟล่าสุดนะคะก็ได้ไปชนะคะแนนนะคะ แค้นชัยพันดักรัตนบุรีในศึกเพชรยินดีช่วงที่สองนะคะ วันที่สามกรกฎาคมปีหกแปดนั่นเอง และสำหรับคู่ที่สองนะคะคู่เอกช่วงแรกในรายการนะคะ บอกเลยว่าเก๋าสีเอาอยู่นะคะ เพราะว่าเจ้าทัดเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของฝีมือมวย เป็นมวยบูนะคะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายฟอร์มล่าสุดก็ชนะไปสองไฟติดฟันคู่ที่สองนะทัดว่าวัฒนสุพงศ์สิเอาชนะแค้นชัยพันดักรัตนบุรีได้อย่างแน่นอนค่ะ และไปที่คู่ที่สามนะคะพรานพยัคฆ์พยัคฆ์ผู้หลวง พบลำนำโค้งนะคะว่าวัฒนสุพงศ์คู่นี้นะคะอายุเท่ากันนะคะ แต่ว่าเจ้าพยัคฆ์ไฟแดงเนี่ยสิได้เปรียบนะคะ ในเรื่องของช่วงชกฝีมือมวยนะคะ ส่วนเจ้าลำน้ำโค้งนี่ก็จะเสียเปรียบนะคะ ช่วงชกเล็กน้อยและได้เปรียบเรื่องน้ำหนักนะคะ เป็นมวยขวานะคะ สูงยาวเข่าแหลมนะคะ บูซูดีไปปลายมีหึดนะคะ และฟอร์มล่าสุดนะคะ ชนะไปสองไฟติดเปรียบเทียบกันไปแล้วนะคะ ออกชอบไปทางเจ้าลำน้ำโขงฝ่ายน้ำเงินฟานโนคู่ที่สามนะคะลำน้ำโขงวอวัฒนสุพงศ์สิเอาชนะพรานพยัคฆ์พยัคฆ์ผู้หลวงได้อย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ และมาที่คู่สุดท้ายนะคะคู่ที่สี่คู่เอกช่วงที่สองนะคะ ดอกไม้ปลาท็อปเฟรียิมนะคะพบกับปืนใหญ่พ่อรักบุญและสำหรับคู่นี้นะคะก็ออกชอบนะคะไปทางเจ้าดอกไม้ปลาไฟแดงนะคะดูว่าได้เปรียบในเรื่องของฝีมือมวยมากประสบการณ์นะคะได้เปรียบมวยฝีมือครบเครื่อง ดักวางแข่งดักแข้งขวางหนานะคะ บูดุดันมัดศอกแรงนะคะ อาวุธหลากหลายนะคะ เป็นมวยครบเครื่อง ฟอร์มล่าสุดนะคะชนะไปสามไฟติดไล่ที่เดี๋ยวฟันทองคู่ที่สี่คู่เอกช่วงที่สองนะคะดอกไม้ปลาท็อปเฟรียิมเสียชนะปืนใหญ่พ่อรักบุญได้อย่างแน่นอนนั่นเองค่ะกระจบไปแล้วนะคะสำหรับสี่คู่มวยชอบนะคะสี่คู่ที่เด็ดนะคะ ของศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสนะคะที่เจ็ดนะคะ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และก่อนจบคลิปนะคะ อีกเหมือนเดิมเลยฝ่ายพี่ชอนแฟนมัดมวยนะคะ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแพรด้วยสำหรับวันนี้น้องแพรก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ